มาเรื่องแล้วครับ ใครที่คิดว่าสงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกาจบไปแล้วกับยุคทรัมป์คุณคิดผิดมหันต์เพราะนั่นมันแค่ยกแรก ตอนนี้จีนไม่ตั้งรับแล้วครับ แต่กำลังเดินหมากรุกฆาตอเมริกาพร้อมกัน 3 กระดานใหญ่ ทั้งคุมทรัพยากรโลก ล้อมกรอบทางการทูต และเร่งเครื่องเทคโนโลยีแห่งอนาคตเพื่อชิงความเป็นเจ้าโลก นี่คือฉากต่อไปของสงครามมหาอำนาจที่ดุเดือดกว่าเดิม และเดิมพันครั้งนี้คือ ระเบียบโลกใหม่ เดี๋ยวคลิปนี้แอดคิมจะมาเล่าให้ฟังว่าไม้ตายที่จีนซ่อนไว้ มันอันตรายต่ออเมริกา และจะเปลี่ยนโลกการลงทุนของเราไปตลอดกาลได้อย่างไร
I met you in the summer when you left it was cold.
สนับสนุนโดย Toyota Fortuner ตอบรับไลฟ์สไตล์แห่งผู้นำ ทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
Fortuner Trust of the Leader.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kim Property Live ที่จะมาพูดถึงความรู้ทางการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น อยู่กับผมแอดคิม วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่สุดในแวดวงภูมิรัฐศาสตร์โลก ที่หลายคนอาจจะยังมองไม่เห็นภาพรวมว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจภาพใหญ่ก่อนครับ หลายปีมาเนี่ยจีนพยายามเล่นบทสันติภาพนะ ค่อยๆเติบโตแบบเงียบๆ ที่เขาเรียกว่า peaceful rise แต่พอโดนัลด์ทรัมป์เปิดฉากสงครามภาษีอย่างดุเดือด โอ้โห มันเหมือนเป็นเสียงระฆังที่ปลุกให้มังกรตื่นเต็มตาเลยครับ จีนรู้ตัวทันทีเลยว่า การที่ตัวเองต้องพึ่งพาระบบที่อเมริกาเป็นคนคุมเกมอยู่เนี่ย มันอันตรายแค่ไหน การถูกแบนถูก sanction ทางการเงิน มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ถ้าคุณยังเล่นอยู่ในสนามของเขา ยังใช้เงินของเขา ยังใช้ระบบของเขา เหตุการณ์ที่อเมริกาและตะวันตกใช้การ sanction ทางการเงินกับรัสเซียอย่างรุนแรง โดยเฉพาะการอายัดทุนสำรองเงินตราต่างประเทศ มันเหมือนเป็นกรณีศึกษาชิ้นใหญ่เลยที่จีนเห็นแล้วต้องกลับมาคิดหนักเลยครับว่า ถ้าวันหนึ่งเรื่องนี้เกิดกับตัวเองจะทำยังไง และนี่คือจุดเปลี่ยนครับ จากเดิมที่จีนแค่ป้องกันตัวเอง ตอนนี้พวกเขาเปลี่ยนมาเป็นฝ่ายรุกเต็มรูปแบบ เป็นการรุกที่วางแผนมาอย่างยาวนานและแยบยลไม่ได้โจมตีตรงๆแบบทื่อๆนะครับ แต่เป็นการค่อยๆเลื่อยขาเก้าอี้ของอเมริกาในทุกมิติ ทุกองคพยพเลย ข่าว 3 ชิ้นล่าสุดที่เราเห็นในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นข่าวการสร้างเขื่อนยักษ์ในทิเบต การซ้อมรบกับเวียดนาม หรือการกลับมาคุมเข้มการส่งออกแร่หายาก มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือจิ๊กซอว์ในแผนพิฆาตอเมริกาที่จีนกำลังประกอบร่าง ให้เราเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆครับ เอาล่ะครับ มาดูกันทีละไม้ตายที่จีนกำลังลับคุมอยู่ตอนนี้ บอกเลยว่าแต่ละดอกนี้เจ็บจี๊ดถึงกระดูกของอเมริกาเลยครับ ไม้ตายที่ 1 The Geopolitical Chokehold การกุมคอหอยทางทรัพยากร ไม้ตายแรกคือการเข้าไปควบคุมต้นน้ำของทุกอย่างครับ ทั้งน้ำจริง ๆ และน้ำมันของโลกยุคใหม่ นั่นก็คือแร่ธาตุสำคัญที่ใช้ในอุตสาหกรรมไฮเทค เริ่มจากเรื่องแรกที่หลายคนอาจจะมองข้าม คือการที่จีนเดินหน้าสร้างเขื่อนขนาดยักษ์บนแม่น้ำยาลุงจามโปในทิเบต ด้วยงบประมาณลงทุนมหาศาลถึง 1.67 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห นี่คือโครงการที่อาจจะแพงกว่าเขื่อนสามโตรกซะอีกนะครับ ประเด็นคือแม่น้ำสายนี้พอไหลลงมามันคือต้นกำเนิดของแม่น้ำพรหมบุตร ที่เป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงคนหลายร้อยล้านคนในอินเดียและบังคลาเทศ มันไม่ใช่แค่โรงไฟฟ้าครับ แต่มันคือการที่จีนเข้าไปคุมก๊กน้ำที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค ลองนึกภาพตามนะครับ จีนซึ่งอยู่ต้นน้ำจะสามารถควบคุมการไหลของน้ำได้ตามใจชอบ อยากจะปล่อยน้ำให้ท่วมพื้นที่ปลายน้ำก็ได้ หรือจะกักน้ำไว้จนแห้งแล้งก็ได้ ผู้นำของอินเดียถึงกับออกมาพูดเลยว่า นี่คือระเบิดน้ำหรือ water bomb ที่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศเขาเลยทีเดียว ที่น่ากังวลไปกว่านั้นคือ จีนไม่ได้เป็นภาคีในสนธิสัญญาแบ่งปันน้ำระหว่างประเทศทำให้ไม่มีข้อผูกพันทางกฎหมายใด ๆ มาควบคุมได้เลยครับ แล้วมันอันตรายต่ออเมริกายังไง นี่คือการเดินหมากบนบก เพื่อทำลายเกมในทะเลของอเมริกาครับ เพราะนี่คือการสร้างแรงกดดันมหาศาลใส่อินเดีย ซึ่งเป็นพันธมิตรคนสำคัญของอเมริกาในกลุ่มควอดที่ตั้งขึ้นมาเพื่อปิดล้อมจีน ถ้าอินเดียต้องพะวงอยู่กับปัญหาน้ำกับจีนที่ชายแดนหิมาลัย ก็จะไม่มีสมาธิไปช่วยอเมริกาปิดล้อมจีนในมหาสมุทรอินเดีย นี่คือการเดินหมากที่ฉลาดมาก คือการสร้างปัญหาให้เพื่อนของศัตรู เพื่อให้ศัตรูอ่อนแอลงครับ มาถึงเรื่องที่สองที่สะเทือนโลกตะวันตกโดยตรง นั่นก็คือการที่จีนกลับมาใช้ไพ่ตายด้านแร่หายากอีกครั้ง ล่าสุดมีรายงานว่าการส่งออกแร่สำคัญ2ตัวยังไม่ฟื้นตัวทำให้เกิดความเสี่ยงขาดแคลนทั่วโลก จีนไม่ได้แค่เป็นผู้ผลิตรายใหญ่นะครับ จีนผูกขาดกระบวนการสกัดและแปรรูปแร่หายากชนิดหนัก ไว้เกือบ 99% ของทั้งโลก นี่คือ Kill Switch หรือสวิตช์ดับชีพจริง ๆ ครับ คุณรู้ไหมครับว่าเครื่องบินรบที่ล้ำที่สุดของอเมริกาอย่าง F-35 หนึ่งลำ ต้องใช้แร่หายากที่ผ่านการแปรรูปแล้วเกือบครึ่งตัน ขีปนาวุธทอมฮอคโดรนพีเดเตอร์ เรือดำน้ำชั้นเวอร์จิเนีย ทั้งหมดนี้ล้วนแต่ต้องพึ่งพาส่วนผสมลับที่มาจากจีนทั้งนั้น จีนไม่ได้แค่ขายอาวุธครับ แต่จีนคุมส่วนผสมในการสร้างอาวุธของศัตรู นี่คือการโจมตีตรงไปที่จุดอ่อนที่สุดของอเมริกา นั่นคือ supply chain ของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เพนตากอนอาจจะมีงบประมาณมหาศาล แต่ถ้าไม่มีวัตถุดิบก็สร้างอาวุธไม่ได้ สิ่งที่จีนทำไม่ใช่การแบนแบบโง่ๆนะครับ แต่เป็นการสร้างระบบใบอนุญาตส่งออกที่ซับซ้อนทำให้ปักกิ่งสามารถเลือกที่รักมักที่ชังได้ สามารถอนุมัติหรือชะลอการส่งออกให้บริษัทไหนก็ได้ เป็นการสร้างแรงกดดันที่ยืดหยุ่นและทรงพลังมาก มันบีบให้อเมริกาต้องกลับมาที่โต๊ะเจรจา และเป็นเครื่องมือตอบโต้มาตรการกีดกันทางเทคโนโลยีของอเมริกาได้อย่างเจ็บแสบที่สุด
ไม้ตายที่ 2 คือการเดินเกมบนกระดานการเมืองโลกครับ จีนกำลังใช้ยุทธศาสตร์ Divide and Conquer หรือแบ่งแยกและปกครอง และในขณะเดียวกันก็สร้างพันธมิตรใหม่ เพื่อโดดเดี่ยวอเมริกา ข่าวล่าสุดที่เราเห็นคือ จีนประกาศซ้อมรบร่วมกับกองทัพบกเวียดนามเป็นครั้งแรก ในขณะเดียวกัน จีนก็เพิ่มแรงกดดันอย่างหนักหน่วงต่อฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้ มีการใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง การเข้าประชิดเรือ จนสถานการณ์ตึงเครียดสุดๆ ไปเลยครับ นี่คือเกมหมากล้อมชั้นเซียนครับ ลองนึกภาพกระดานหมากล้อมนะ จีนดึงเวียดนามซึ่งก็มีข้อพิพาทกันอยู่ มาเป็นพวกชั่วคราวด้วยผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาลทำให้เวียดนามไม่โวยวายมากนัก ในขณะเดียวกันก็ไปรุกไล่บีบฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นพันธมิตรตามสนธิสัญญาของอเมริกาให้หัวหมุน ยุทธศาสตร์นี้มันได้ผลมากครับ เพราะมันทำลายความเป็นเอกภาพของอาเซียน จีนใช้พลังทางเศรษฐกิจ ดึงประเทศอย่างกัมพูชาหรือลาวไว้ในอิทธิพลทำให้เวลาจะออกแถลงการร่วมประณามจีน อาเซียนก็เสียงแตกทุกที เมื่ออาเซียนไม่เป็นหนึ่งเดียว ก็ไม่สามารถรวมตัวกันต่อต้านจีนในทะเลจีนใต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อเมริกาก็จะสูญเสียอิทธิพลในภูมิภาคที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกไปโดยปริยาย นี่คือการทดสอบความแข็งแกร่งของเครือข่ายพันธมิตรสหรัฐ ว่าสุดท้ายแล้วใครจะอยู่ข้างใคร พร้อมๆ กับการแบ่งแยกศัตรู จีนก็กำลังสร้างเพื่อนใหม่ครับ นั่นคือการขยายกลุ่มบริกส์ครั้งประวัติศาสตร์ ตอนนี้มีสมาชิกรวมถึง 10 ประเทศแล้ว โดยเฉพาะการดึงประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อิหร่าน และล่าสุดอินโดนีเซียเข้ามาได้สำเร็จ และในการประชุมสุดยอดที่ริโอเดจาเนโรล่าสุด พวกเขาประกาศชัดเจนว่าจะเร่งพัฒนาระบบชำระเงินของตัวเองอย่าง BRICS Pay เพื่อเป็นทางเลือกให้กับระบบ SWIFT ที่อเมริกาควบคุมอยู่ครับ พวกเขาไม่ได้แค่บ่นเรื่องดอลลาร์ครับ แต่กำลังสร้างทางด่วนการเงินสายใหม่ ที่ไม่ต้องผ่านด่านเก็บเงินของอเมริกา และที่สำคัญคือ ทองคำคือเชื้อเพลิงของทางด่วนสายนี้ครับ นี่คือการโจมตีเสาหลักที่ค้ำจุนอำนาจของอเมริกามานานหลายสิบปี นั่นคือเพโตรดอลลาร์และสถานะสกุลเงินสำรองของโลก ธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะจีนและรัสเซียกำลังเทขายพันธบัตรสหรัฐแล้วเปลี่ยนไปซื้อทองคำเก็บเป็นทุนสำรองอย่างบ้าคลั่ง สัดส่วนเงินดอลลาร์ในทุนสำรองโลกตอนนี้ลดลงต่ำสุดในรอบ 20 ปีแล้วนะครับ เมื่อประเทศต่างๆ เริ่มค้าขายน้ำมันและสินค้าสำคัญกันเอง โดยใช้สกุลเงินท้องถิ่น หรือใช้ทองคำอ้างอิง ความต้องการดอลลาร์ก็จะลดลงอย่างฮวบฮาบ สิ่งนี้จะทำให้ต้นทุนการกู้ยืมของรัฐบาลสหรัฐพุ่งสูงขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ มันจะทำให้อำนาจการ sanction ของอเมริกา กลายเป็นแค่กระดาษเปล่า ไร้ความหมายในที่สุดครับ ไม้ตายสุดท้ายอาจจะน่ากลัวที่สุด เพราะมันคือการแข่งขันที่ถ้าใครชนะจะชนะขาดลอยไปเลย นั่นคือสงครามเทคโนโลยีแห่งอนาคตครับ ตอนนี้จีนกำลังทุ่มงบประมาณแบบไม่อั้น เพื่อแข่งกับอเมริกาในเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนโลกอย่างปัญญาประดิษฐ์ AI และ quantum computing หรือคอมพิวเตอร์ควอนตัม มันคือการแข่งสร้างทางลัดแห่งอนาคตครับ ใครสร้างเสร็จก่อนจะทิ้งอีกฝ่ายไว้ในยุคหินไปเลย อเมริกาอาจจะมีเครื่องบินรบที่ดีที่สุดในปัจจุบัน แต่จีนกำลังสร้างเทคโนโลยีที่จะทำให้เครื่องบินรบเหล่านั้น มองไม่เห็นหรือไร้ประโยชน์ในอนาคตครับ มันอันตรายต่ออเมริกายังไง รายงานจากหน่วยงานข่าวกรองกลาโหมของสหรัฐ DIA ปี 2025 เตือนว่า เทคโนโลยีควอนตัมกำลังจะถูกนำมาใช้ในสมรภูมิได้แล้วครับ จีนกำลังพัฒนาเรดาร์ควอนตัมที่อาจจะทำให้เครื่องบิน stealth ที่ล่องหนได้ กลายเป็นเป้านิ่งที่มองเห็นได้ชัดเจน หรือสร้างระบบสื่อสารควอนตัมผ่านดาวเทียม ที่ไม่มีใครสามารถดักฟังได้ ส่วน AI ก็จะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าสงคราม algorithm warfare ที่ระบบอัตโนมัติจะทำการตัดสินใจในสมรภูมิได้เร็วกว่ามนุษย์เป็นพันๆเท่า นี่คือความเสี่ยงที่อเมริกาจะสูญเสียความได้เปรียบทางการทหารที่ครองมานานหลายสิบปีอย่างสิ้นเชิงครับ และที่น่าสนใจคือการที่อเมริกาพยายามแบนและกีดกันเทคโนโลยีจีน มันกลับกลายเป็นแรงผลักดันให้จีนต้องเร่งสร้างนวัตกรรม และพึ่งพาตัวเองให้ได้เร็วขึ้นไปอีกครับ เหมือนยิ่งห้ามก็ยิ่งยุ เห็นภาพไหมครับ นี่ไม่ใช่การตอบโต้รายวันหรือข่าวเล็กๆน้อยๆที่ไม่เกี่ยวข้องกันนะ แต่มันคือมหายุทธศาสตร์ของจีน ที่กำลังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและมีระบบ จีนกำลังเลื่อยขายเก้าอี้ของมหาอำนาจโลกวิพัฒน์อย่างอเมริกาพร้อมกันทั้ง 3 ด้าน คือคุมเศรษฐกิจจริง ผ่านการกุมทรัพยากรต้นน้ำทั้งน้ำในทางภูมิศาสตร์ และแร่ธาตุที่เป็นเหมือนน้ำมันหล่อเลี้ยงอุตสาหกรรมยุคใหม่ คุมระบบการเงิน ผ่านการสร้างพันธมิตร de-dollarization ขยายกลุ่ม BRICS และสร้างระบบชำระเงินของตัวเองโดยมีทองคำเป็นสินทรัพย์ค้ำจุนที่สำคัญ คุมอนาคต ผ่านการแข่งขันเพื่อชิงเป็นเจ้าด้านเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกอย่าง AI และควอนตัมเพื่อพลิกเกมความได้เปรียบทางการทหารในอนาคต และทำให้การ sanction ของอเมริกาไร้ผล ทั้งหมดนี้คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าอำนาจของอเมริกาและเงินดอลลาร์กำลังถูกท้าทายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นักลงทุนที่มองเห็นภาพรวมนี้ จะรู้ว่าต้องเตรียมตัวอย่างไร ความเสี่ยงอยู่ที่ไหน และโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งระลอกใหม่อยู่ที่ใดครับ สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับ วันนี้เราคุยกันถึง 3 ไม้ตายที่จีนกำลังใช้เพื่อพิฆาตสหรัฐ 1 คือการคุมเกมทรัพยากร ด้วยการสร้างเขื่อนยักษ์ในทิเบต ที่เปรียบเสมือนมีก๊อกน้ำคุมชะตาอินเดีย และการคุมแร่ที่เป็นเหมือน kill switch ที่สามารถปิดสวิตช์อุตสาหกรรมทหารและเทคโนโลยีของอเมริกาได้ทุกเมื่อ 2 คือการล้อมกรอบทางการทูต ด้วยการใช้ยุทธศาสตร์ Divide and Conquer ในอาเซียนทำให้สหรัฐเสียอิทธิพล และการขยายกลุ่ม BRICS เพื่อสร้างทางด่วนการเงินที่ไม่ต้องพึ่งดอลลาร์ ซึ่งจะส่งผลดีโดยตรงต่อราคาทองคำในระยะยาวอย่างไม่ต้องสงสัย และ 3 คือการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยี แข่งขันกันในด้าน AI และควอนตัมเพื่อสร้างความได้เปรียบทางการทหารแบบพลิกเกมในอนาคต และทำให้การ sanction ของอเมริกาไร้ผล ทั้งหมดนี้คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าอำนาจของอเมริกาและเงินดอลลาร์กำลังถูกท้าทายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นักลงทุนที่มองเห็นภาพรวมนี้ จะรู้ว่าต้องเตรียมตัวอย่างไร ความเสี่ยงอยู่ที่ไหน และโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งระลอกใหม่อยู่ที่ใด ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม และถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลสำคัญในโลกอนาคต กดสมัครห้องเรียนนักลงทุนที่จะมีข้อมูลจาก Research หลักแสนมาเล่าให้ฟัง ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @KimPropertyLife พบกับสัมมนาโรงแรม B2 โดยคุณวิชัยจาวะลาวันที่ 30 กันยายน ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินแล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Toyota Fortuner ตอบรับไลฟ์สไตล์แห่งผู้นำ ทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
Fortuner Trust of the Leader.
I met you in the summer when you left it was cold.